วันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัว LMFP สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ กลุ่มนี้เนี่ยรวมตัวผู้ใช้จริงเนี่ยเยอะที่สุดนะครับก็ประมาณเกือบ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ คัน เอส วี เจ นะฮะสีเขียวคันนี้ก็คันเดียวในไทยเหมือนกัน คันแรกของประเทศไทยฮะ
เอส เอฟเก้าสิบ แต่ที่สำคัญไฮไลท์ผมบอกคือคันนี้
ครับยังไงพี่
คันนี้คือ เอส วี
ในโลกมีแค่สามร้อยห้าสิบ
ในโลก
คัน
คันนี้หายาก Ford จี
พวงมาลัยซ้ายฮะ
ที นะครับ
Ford จี ที ครับโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ดูดิ ดูเปิดประตูออกมา
เป็นไงล่ะวันนี้พิธีกรของเราฮะพี่โดมนะฮะอ่าโอเค
พี่โอมโอ้โหวันนี้
พิธีกรงานของเรานะฮะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมต้นคาซ่านะครับแล้วก็
ครับอยู่กับกิวครับผมพุทธิพัฒน์ครับอ่า
ครับผม วันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัว LMFP สองพันยี่สิบ
สองศูนย์สองศูนย์เดี๋ยวปีหน้าจะเปลี่ยนชื่อป่ะเดี๋ยว grand opening ใหม่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ก็เป็นงานเปิดตัวกลุ่มผู้ใช้ supercar นะครับในประเทศไทยซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยรวมตัวผู้ใช้จริงเนี่ยเยอะที่สุดนะครับก็ประมาณเกือบ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ คัน
โหเยอะมาก
เยอะมากถือว่ารวบรวมมาได้เยอะมากนะฮะ
แล้วที่สำคัญวันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังพวกเรา
ครับพี่ มูลค่าเกิน
มูลค่า
เกินพันไปเยอะ
เกินพันแน่นอนแต่ว่าที่ข้างหลังนี่คือเด็ดๆทุกคัน
ฮะ เด็ดๆทุกคัน เดี๋ยวเราเดินดูกันดีกว่าครับพี่ต้นไปเริ่มจากไหนก่อนเลยแผงแรกนี่ดีกว่า
ไปไปดูกันดีกว่า เจ็ดหกห้าก่อนเลยเจ็ดหกห้าก่อนเลย
เจ็ดหกห้าก่อนเลยนี่คันนี้ก็สีดำล้วนคันเดียวในประเทศไทยเหมือนกัน
เปิดแล้วนะครับนี่โอ้โห
นี่ฮะเปิดแล้ว พี่โชว์กุญแจหน่อยฮะนี่คือ
เจ้าของกลัว <laughs> เจ้าของว่ากลัวกุญแจเป็นรอยโอ้โหดู
นี่ฮะโกโคงกุญแจเป็นรอยโอเคไหนดูขอชมหน่อยฮะ
ดูทำมาซะนะฮะ เปิดอย่างนี้นี่โอ้โห
โอ้โห งานเนียนงานเนียน
เจ้าของนี่วันนี้ไม่ได้ล้างนะบูมาเต็มที่เพราะติดฟิล์มกันรอยไปแล้ว
อ่าแค่
เบาฟุ้ง <laughs> ใช่
แค่สาดน้ำเข้าไปก็สะอาดแล้ว
ใช่ครับคันนี้แรง
เมื่อกี้เราลองขยับรถแล้วโอ้โหแค่เหยียบแม่งแบบอยู่เงี้ยวู้วู้วู้เลยอ่ะโคตรแรงอ่ะฮะ
อ่าเป็นไงเป็นไง ใช่ตั้งแต่ขับมา
ครับ
คันนี้คือที่หนึ่ง
ที่สุดนะ
ที่สุดในเรื่องของความเร็ว
อ่าสุดยอด
อ่าแต่ถ้าจะเรื่องของการดิบ
ครับ
ดีดดิ้นได้
นี่เลย
feeling ต้องคันนี้ครับนี่
ต้องคันนี้ฮะ
คันนี้เลยนะครับ
เอส วี เจ นะฮะสีเขียวคันนี้ก็คันเดียวในไทยเหมือนกัน
ใช่
อ่า
คันนี้คือรถพี่กุย
รถพี่กุยรถพี่กุยของเรานะฮะ
แล้วก็เพิ่งออกมาได้ไม่นาน
ไม่นานแต่เหมือนได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีสีเขียวมาอีกคันแต่คนละเขียว
อ๋อ
อ่า เอสวี เจ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ของน้องปิงปอง
อ่าเดี๋ยวรู้ว่าเขาจะเป็นเขียวแบบไหน
นะ เดี๋ยวเราจะไปงานรับรถเขาด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่นะฮะอันนี้เป็นเขียวภายในแดง
ข้างใน ใช่ครับนี่
ครับออปชั่นนี่ถือว่าเต็มมากนะฮะงานนี้นี่คือแบบ สุดยอดแล้วอ่ะคือ
สุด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 
สวัสดีครับอาจารย์อิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอิน
อาจารย์อินแห่งฮิตซุปเปอร์คาร์
จานิน
เอาถ่ายอยู่เหรอ
นะฮะ
อ๋อถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับมา
โอเคโอเค สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
ดีฮะ
นี่ครับ
บุก
สวัสดีครับผม
บุกฮิต supercar
บุกฮิตซุปเปอร์คาร์
คลิปนี้รู้สึกจะสี่ห้าแสนวิวเหมือนกันนะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว
อ่า
ผมได้ลูกค้าจากคาซ่าเยอะมากใครโทรเข้ามาบอกว่าเห็น
ต้องเดี๋ยว
สั่งพิซซ่า
จากคาซ่าหมด
เงียบเลย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันนะวันนี้เอาอะไรมาพี่เอ็น
ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นวันนี้เหรอ
เออ
วันนี้ผมให้ลูกน้องมาส่ง เพราะว่าผมขายรถที่บ้าน
อ่า
คือ
ทั้งหมดอะทิ้งไปหมดแล้ว
ทิ้ง
คือ
ที่เป็นรถสปอร์ต
เลย
คือตั้งแต่ออก
ใช่
Carzaa ไปรถไม่เหลือให้ขายเลยอ่ะ
ครับ โอ้โหขายดีจัด
เอ่ออีโวผมอะมาแล้วตอนนี้จอดอยู่ที่เรนาโซ
เออเออ อ่า คนบ้าอะไรซื้อทั้ง Evo ทั้ง
ผมก็เลย
เอส ที โอ
ขายทั้งหมดที่มีทิ้งเอาเงินมาถมลองคันนี้
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนขนาดขายทั้งหมดที่มีทิ้งอะยังไม่พอเลยต้องจัดไฟแนนซ์อีก
โหระดับ สุลต่านอินปะโท
เขาเขาเคลียร์สต็อกเก่าออก
ต้องเกียร์สต็อกเก่าใช่
ใช่ไหมเดี๋ยว
เออ
เมื่อกี้
ต้องขอไปบุกอีกรอบนะขอไปหลายรอบแล้วเขาบอกว่ารถเขาไม่เหลือ
มันไม่เหลือจริงๆเพราะตั้งแต่
ขายดีเกิน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเอส
ออกคาตั้งแต่ออกคาซ่าไปนะรถเข้ามาสองสำคัญก็คนซื้อไปมัน
ซี โอมา
เฮ้ย
อ๋อ
ก็เหลือคันสองคันไม่เหลืออะไรให้ถ่ายแล้ว
เครดิตดีนะเนี่ยเรา
โอเคดีดี
สุดยอดสุดอันนี้
เฮ้ย
เคดีดี
เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สุดยอดจริงๆ
ได้ครับ
นะครับ
ไปจัดไปครับแอบดูพิ
ได้ครับเอาตาม
แอบดู
ลตินิดนึงนะฮะติ
คันนี้คือได้แอบไปนั่งมาแล้ว
อ่า
อย่างเงี้ยเครื่อง วี แปด
ครับ
เครื่องมันเล็กแต่มันเบา
นะใช่ถูกคัน
อ่าเนี่ยดูข้างในเลยครับโอ้โหเจ้าเจ้าของก็ทิ้งกระเป๋าไว้ด้วยโอ้โห
กระเป๋านี่เห็นอย่างนี้เนี่ยพูดเลยหลายล้าน
พูดเลยหลายล้านอีกแล้ว
หลายล้านอีกแล้ว
พิรัตตีเนี่ยอ่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า option เป็นเหมือน tailor-made เนี่ยเป็น handmade ของสั่งทำได้นะครับมันก็จะ
ครับ เฉพาะนักแข่งเท่านั้นที่จะมี
เฉพาะนักแข่งนะครับที่จะแตกต่างก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็มีเลขจะมีตรงนี้นะฮะลายธงชาติตรงนี้ที่เบาะตรงนี้ก็จะเป็นลายธงชาตินิดนึงตรงเบาะตรงบริเวณด้านนี้นะอ่า
ซึ่งในไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณสามคันนะครับ
แล้วที่สำคัญคันนี้มันเป็นสีบรอนซ์มันเป็นเฟอร์ที่
นะ
เตะตาที่สุด
ถูกต้องเลยพี่
นะครับวันนี้นอกจากรุ่นนี้แล้วมันยังมีรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ วีสิบสอง
แปด แปดหนึ่งสอง Superfast
ใช่ครับเป็น วี สิบสอง ของ Ferrari นี่แปดหนึ่งสอง
ใช่
Superfast ของปิงปอง
ปิงปองใช่
อ่า
คันนี้คันแรกของประเทศไทย
นะฮะ คันแรกของประเทศไทยฮะ
เอส เอฟ เก้าสิบ
Stradale นี
โอ้โห
่
เป็นไฮบริด
เป็นไฮบริดมีกุญแจเปล่าวะ
หนึ่งพันม้า พี่กิวอย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับพี่
เดี๋ยวกระเป๋าเขาหายผมลืม
อันนี้เป็น เอส เอฟ เก้าสิบ
เอส เอฟ เก้าสิบ โอ้โหเบาะสวยอะ
สวยมากเป็นเบาะแบบ
สวยมาก
bucket seat
ดูเบาะแล้วโอ้โห
ขับง่ายขับสบาย
ครับคือวันนี้ถ้าเดินเนี่ยเดินทั้งวันนะเนี่ย
นะครับ เดินทั้งวันข้างนอกอีกประมาณเกือบเจ็ดสิบแปดสิบคันนะฮะ
คุยกันทั้งวันเป็นชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องรีบเดินดูคันอื่นด้วยนะฮะ
เดินกันไม่หวั่นไม่ไหวอันนี้เป็น เอฟ แปดนะฮะ
เอฟแปด นะครับ
ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะอันนี้เป็นรถมีเจ้าของแล้ว
เอฟแปด เป็นรถที่ขายดีนะ
ขายดีขายดี
แต่วันนี้เมืองไทยยังมีไม่เยอะ
ใช่เพราะว่าผลิตส่งกันไม่ทัน
ทำไม่ทันจริงๆนะฮะ
นะฮะอันนี้เป็น เอฟ แปด นะครับ
ครับอ่า
ส่วนคันนี้นะฮะเป็น Huracan Evo อาร์
Evo
ดับเบิลยู ดี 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 ดีไม่ใช่
เอ้ย four wheel four wheel four wheel นะฮะ
อ๋อโฟร์ wheel โฟร์ wheel นะฮะ ของพี่ต้นของเรานี่เองอ่าคันเขียวนะฮะ
ใช่ครับผม อ่า
แล้วก็คันนี้เลยเพิ่งรับไปหมาดๆอ่าฮะอะไรนะสีอะไรนะอาริอาโตซันโต
ของพี่เบล ประมาณนั้นผมจำไม่ได้เหมือนกัน
อะไรเยอะนะ นะฮะเป็นสีส้มเป็นสีเปิดตัวของเขา
ใช่ ใช่โอ้สวยสวย
อ่า สวยสวยดูดิพอเวลามันโดนแสงเห็นป่ะมันเป็นประกายเหมือนเป็น
ใช่ใช่
เป็นไฟขึ้นมา
แล้วเขาไปพ่นหลังคาดำ
ไปพ่นดำไปพ่นหลังคาดำมานะฮะเดี๋ยวขอไล่ไปไล่ไล่จากนู้นไหมพี่แล้วเราจะได้วนมาซ้ายนี่พอดีโอเค
ตัดดำนะครับ ไป ด้านไหนด้านไหน โอเคเดี๋ยวเราไล่ไปฝั่งนี้ก่อน
โอเคเริ่มจากคันนู้นเลย Murcielago นะฮะวันนี้คือเรามีแบบ วี สิบสอง นี่คือข้างหลังนี่เป็นแผง
วีสิบสอง
วี สิบสอง ทั้งคู่นะฮะ
คันนี้เนี่ยมันเป็น part เอส วี
Plus เอส วี ถูกต้องพี่
Murcielago เนี่ยตัวสุดท้าย เอส วี น่าจะประมาณ สองพัน หก สองพันเจ็ด ได้นะก่อนที่จะเป็น
ใช่
Aventador
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ยังดูดุของมันอะ
อืม
จำเรื่องแบทแมน
โคตรเท่อะตอนนั้นอะนะนี่นี่นี่อันนี้เป็นสี
โคตรเท่ใช่
holo สี holo เขาเรียก holo silver
คันนี้เจ้าของเหมือนถอดถ้อยเสียออกอะ
เออ
แม่งไม่เหลืออะไรเลย
เขาเรียกว่า Japan Style คันนี้
ใช่
นะฮะเจ้าของแต่งออกมาเป็น Japan Style
เห็นเจ้าของบอ กว่าจะขายอยู่นะ ราคาดีด้วยนะ
โอ้จัดไป
แต่ที่สำคัญไฮไลท์ผมบอกคือคันนี้
ครับยังไงพี่
คันนี้คือ เอส วี
ในโลกมีแค่สามร้อยห้าสิบคัน
ในโลก อ่าน่าจะใช่ใช่ครับ
ใช่ครับเอส
โอ้โหคันนี้คือสภาพโคตรกริปผมไปนั่งลองนั่งดูมาแล้ว
วี ครับ
เข้าไปนั่งข้างในมาแล้ว
นี่คือหนึ่งในสามร้อยห้าสิบคันอ่า
แปลกนะที่ประเทศไทยมีแบบนี้มาด้วย
สุดจัดสุดจัด
จริงสุดจัดนะครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเอ่อ Murcielago เหมือนกัน
ของพี่บุ๊กโมเชใช่ครับ
สองคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะ
หายาก
ใช่หายากเป็นเกียร์กระปุกอันนี้รถที่หนึ่งฮะเป็นสี
มีรถพี่หนึ่งใช่ไหมฮะ
chrome blue
อันนี้ไปรับมาที่ร้าน
เซียนแล็บครับผมนี่เป็นไง
เซียนแลบนะครับร้านพี่กิวเองนะครับโอ้
สีอะไรแปลกประหลาดเรามีหมดนะฮะ
ไปหาพี่กิวได้นะครับ
ได้เลยมาเลยครับอันนี้ก็ เอส วี เจ
คันนี้แหละที่เราไปลองมาที่ผมไปลองมา
ที่ไปลองมาเป็นไงพี่มันนะ
โอ้โหสุด
สุด
แม่งดีดดีดแบบ
จัดเลยนะ
feeling มาเต็ม
อ่า
ถ้าจะขับแลมโบต้องรุ่นนี้เลยนะครับ
ครับ ต้องอันนี้เลยนะ เอส วีเจ
ใช่ครับ
นะ
เป็นรถที่ hardcore ที่สุด
อืมอันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะเป็นแปดหนึ่งสองแต่ว่าพิเศษกว่าคือตัวนี้มันเป็นตัวเปิดประทุนพี่
นะครับ อันนี้ก็แปดหนึ่งสอง อ๋อ Spyder
ใช่เป็นตัวเปิดประทุนนะฮะก็เวลาขับก็จะเป็นแบบเปิดประทุนแบบชิลๆเลย
อ๋อนะครับ ยิ่งหายากด้วย
ใช่ใช่ไม่ค่อยมีคนสั่ง
ไม่ค่อยมี คันนี้หายากนะครับ
นะฮะโอเคถัดไป
เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะฮะ
ตัวนี้เป็น Huracan Evo
Evo
Evo สีแดงฮะแล้วก็ไป wrap ครึ่งคันมา
อันนี้ wrap ที่ไหนครับเนี่ย
wrap เซียน wrap ฮะโอ้คุณนี่ชงชงเก่งยังจริง
อ๋อ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเออเอ้ย
นะฮะแล้วก็เป็นฟิล์มไฟตัวใหม่ไฟ holo เฮ้ยเป็นไง
อ๋อ เอ้ย เหมือนสไปเดอร์แมน
มันเป็นอย่างนี้ด้วยความที่มันเป็น hexagon เห็นป่ะเราก็เลยใช้ไฟฟิล์มเป็น hexagon เหมือนกันอ่า
อ๋อ เออเข้าเข้าเข้า
เข้าเลยนะฮะ
นะฮะ อันนี้ อันนี้ผมบอกเลยว่าเมืองไทยน่าจะมีประมาณ
อันนี้พิเศษ
สี่ห้า คันนะ
มีแค่สี่ห้าคันแล้วเขาไม่ผลิตแล้วด้วย
กลายเป็น กลายเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า limited ที่สุดนะครับ
ใช่ถูกต้องพี่ตัวนี้เป็นตัวปุ่มเครื่องบินรบด้วยนะฮะ
ก็คือมันยังเป็นตัว
Performante
Performante ใช่
คันนี้เป็น Performante ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Evo นี่คือตัวสุดท้ายที่ที่ถูกพัฒนาให้มาที่สุดแล้ว
ต่อมาจากมันก็คือเป็น
ครับ
Evo
เป็น Evo แล้วคันนี้เปิดประทุนด้วยออปชั่นเต็มสุด
ใช่ ก็ยิ่งก็ยิ่งแบบหายากเข้าไปใหญ่
ใช่ถูกต้องเลยครับ
นะครับไปต่อมาครับ
ถัดไปฮะ
เดี๋ยวไม่หมด
เดี๋ยวไม่หมดคันนี้ฮะเป็นสีฟ้า
ต่อมา คันนี้ก็เพิ่งรับไปไม่นาน
เพิ่งรับไปเพิ่งรับไปล้อนี่ล้อออปชั่น
เจ้าของขายมอไซค์
ใช่เจ้าของขายมอเตอร์ไซค์ประมาณห้าร้อยกว่าคัน
นะ ห้าร้อยกว่าคัน ขายเก่งมากนะฮะ
ขายเก่งมากนะฮะแล้วก็คันนี้ฮะ
คันนี้
เป็น เจ็ดสองศูนย์ เอส ที่แรงที่สุดในประเทศไทยแล้วเพราะเจ้าของแรงมาก
เจ้าของแรงมาก แม่งไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะฮะก็ wrap เปลี่ยนสีครับเอาชงฮะอย่างนี้นาทีนี้ที่เดิมเซียน
นี่ ที่เดิม
wrap
เซียนแรปนะครับ ทั้งแก๊งไปเซียนแรปหมด
นะฮะ ทั้งแก๊งนะฮะ
นะฮะไป
ตรงนู้นเนี่ยชุดแต่งนี่สุดเลยคันนู้นน่ะเจ็ดสองศูนย์นะพี่เห็นไหมเป็นชุดแต่ง
ไป
Novitec นะฮะเรียกได้ว่าใส่มาทุกจุดจริงๆนะคันนี้
อ๋อ คันนี้เมื่อกี้เบิ้ลอยู่
อ่านี่ครับเป็นเจ็ดสองศูนย์ชุดแต่ง Novitec
โนวิเทค
รอบคันนี่ดูข้างข้างบนมี
โคตรดุ
roof scoop ด้วยนะ
เออจริงด้วยนี่นี่นี่แบบนี้เลยนะ
ใช่ข้างบนนี้เป็น roof scoop ด้วยนะ
โอ้สวยสวยหางหลังใหญ่มาก
ใช่ชุด part นี่หลายล้านฮะ
ท่อก็ท่อไม่ธรรมดานะครับ
สุดจัด
ผมเริ่มหลงรัก
เริ่มหลงรักต้องมาแล้วล่ะต้องโดนแล้วพี่
เจ็ดสองศูนย์แล้วนะฮะฝั่งนี้นะฮะ
โอ้โหบาน
โอ้โหเพียบเลย
เพียบเลยนะฮะอันนี้คันสีชมพูนี่ฮะแรงสุดนะฮะ
นี่นี่นี่ แรงสุดคันนี้นะครับเจ้าของสำนักแตะตั้งหลังแรป
<laughs> เจ้าของสำนัก ครับแรงสุดนะฮะแล้วก็คันนี้เป็น ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะครับสีเหลืองนะฮะอันนี้เป็น
ใช่ ใช่
Huracan อี โอ อาร์ ดับเบิลยู ดี นะฮะเป็นสีนี่
อืมอืม
lemon green นี่สวยมากนี่ดีกว่าคันนี้ดีกว่าเดี๋ยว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 คันนี้รถท่านประธานเรา
นะครับ เฮ้ย คันนี้คันนี้
อ่าฮะห้าสี่ศูนย์สี่
จริง ตอนแรกเป็นสีเหลืองไปแรปเซียนแรปมาเหมือนเดิม
เปลี่ยนแล้วอีกแล้วฮะเป็นสีน้ำเงินแต่นี่ฮะ
อ่า แต่คันนี้นะครับเมื่อกี้เจ้าของทำกุญแจหล่น
ทำกุญแจหล่นมาเราต้องแอบเปิดดูนิดนึงนะ
เอ้ย เอาเปิดหน่อยเปิดหน่อย
ไปฮะ
นะฮะ
อันนี้โอ้นี่พวงมาลัยซ้ายด้วย
พวงมาลัยซ้ายนะคันนี้หายาก Ford จี
พวงมาลัยซ้ายฮะ
ที นะครับ
Ford จี ที ครับโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ดูดิดูเปิดประตูออกมา
เป็นไงล่ะ
พี่กิวนั่งเลย
โอ้ยตายตายตายมามามา
ให้บุญให้ให้เป็นบุญเลยเนี่ย
บุญตูดเลยเนี่ยเอ้ยมี
โอ้โหอลังการมาก
มีมาอยู่ไม่กี่คันนะฮะ
กุญแจเขาแบบเนื่องจากมันอายุเยอะแล้วอะกุญแจมันก็เลยอาจจะดูธรรมดาหน่อยนะฮะอ่า
ครับ ครับ นี่นะฮะโอ้ยขอสตาร์ทเป็นบุญบุญเท้าหน่อยฮะโอ้ยนี่เกียร์กระปุกด้วยเนี่ย
เหยียบ เกียร์กระปุกด้วยแล้วมันมือขวาด้วยนะเข้าเกียร์ขวาเนี่ยนะโอ้โห
ครับ โอ้โหนี่
เขาบอกว่ามีปุ่มกดสตาร์ทนะอ่าต้องอ่าเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะฮะ
นี่ฮะ โหนี่เราเหมือนอยู่บนเรือดำน้ำว่ะพี่
ฮะ
นะฮะ
กดนะครับ
อ้าวเงียบว่ะพี่
เนี่ยบิดบิดบิดกุญแจฮะเหยียบเหยียบคลัตช์แล้วใช่ไหม
อ๋อต้องเหยียบคลัตช์ด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบเหยียบเบรกวะ
เหยียบเบรกนะผมว่า
อ่าเหยียบ อ่า
ไอ้ยา
โอ้โห
โอ้โห
เสียงมีพลังมากอ่ะ
โอ้โหตายตายตาย
เสียงมีพลังมากอ่ะไหนลองมาด้านหลังหน่อยฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เอมาเลยเดี๋ยวพี่เอมาเลยแหม สวัสดีครับพี่ <laughs> โอ้ยเป็นรถเหมือน
โอ้ คันนี้
เหมือนนั่งอยู่ในเรือดำน้ำอ่ะโอเค
อ่า
โอ้ยตายตายตายตื่นเต้น
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงโหดมาก
ผมว่าแม่งเป็นรถที่
มันเป็นรถในตำนานที่แบบไม่น่าจะหลุดมาได้นะ มันหลุดมาได้ยังไงในประเทศไทย
หลุดมาได้ยังไงฮะสวยมากครับกับคันนี้อานี่คืนฮะ
โอ้โห เป็นบุญเป็นบุญเมืองไทยน่าจะน้อยมากครับ
น่าจะน่าจะคันเดียวด้วยซ้ำมั้งไม่แน่ใจเลยอันนี้ไม่มีข้อมูลเลย
มีเห็นสวนนงนุชหนึ่งคัน
อ่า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 
อ่า
ไม่มีข้อมูลเลยครับกับ Ford จี
นะครับ
ที
ฮูราคาน
Huracan Huracan ครับ
คันนี้ของคันเก่าของเดีย
อ๋อโอเค
เขาก็ยังมีคันนี้อยู่นะคันนี้เดีย
วีสิบ ครับ อาร์ แปด วีสิบตัวนี้แล้วก็นี่เก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะเทอร์โบไหม
อาร์แปดนะครับ เทอร์โบครับตัวนี้ไม่ธรรมดา
อ๋อไม่ธรรมดา
อ่ะไปดูข้างหลังหน่อย
ครับ
อันนี้ก็แขกก็กำลังทยอยมานะครับก่อนที่จะเริ่มงานมันจะค่ำแล้ว
ครับ
มีคันนู่นเจ็ด
นี่นี่นี่มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ เอส นะฮะ
ใครครับเนี่ย รถคุ้นมากเลยโอ้โห
อันนี้รถพิกิตออโซนะฮะ
กิตออโซมาแล้วครับ
ไปครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
มาฮะเราเดินดูกันไปฮะเอ่อ
ไปครับ
อาร์ ดับเบิลยู ดี ใช่ไหม
Spider
Spider
Spider นะฮะ
ครับ อันนี้ Urus
Urus
อ่าอันนี้ อาร์ แปด
อาร์ แปด มีแปด
วันนี้สีสวย
เอออันนี้เพิ่งเห็นสี
อันนี้สีสวยอันนี้ไม่รู้รถใครแต่สีสวยสีสวยฟ้าสวยเลย
สีสวยสีสวยสวย อันนี้สี่แปดลืมปิดไฟหน้าครับ
อันนี้สี่แปดแปด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหา
Aventador อ้าว
อ้าวสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้เจอ้อยนะฮะเอา
เจอ
Urus มานะฮะ
เข็นขับอย่างนี้นึกว่าใครโอ้โห
เอออันนี้ Aventador นะครับอันนี้
Aventador นะฮะ
Super Trofeo
เฮ้ยคันนี้ก็หายากนะ
ใช่ใช่คันนี้หายากแล้วฮะนี่เห็นไหมสภาพยังกริปอยู่เลยนะครับขนาดรถผ่านไปแบบสิบปีแล้ว
หายาก กริปมากใหม่กริป อันนี้ก็เมื่อกี้ เจ็ดสองศูนย์ เอส ที่เป็นตัวชุดแต่ง
นี่เจ็ดสองศูนย์ เอสสวัสดีครับพี่กิตครับถามนิดนึงฮะอันนี้ชุดแต่งอะไรครับผม
สวัสดีครับ
โนเวเซกผสมวอลสไตเนอร์ครับ
อ๋อแล้วลูกผสมนะมีอะไรแบบพิเศษไหมคันนี้
มีอะไรพิเศษไหม ราคาสูงเป็นพิเศษ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากพี่
ได้ครับขอตัวก่อนครับพี่กิ๊ฟ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับวันนี้ขอรบกวนพี่คิวเท่านี้ก่อน
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวไปเป็นกรรมกรต่อก่อน
ขอบคุณพี่คิว ขอบคุณพี่คิวมากนะครับ
<laughs> ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
โอเคไปเจอกัน
ไป
โอเคครับพี่
อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศภายในงานเลยดีกว่า
ยังกับงานมอเตอร์โชว์พูดเลยนี่คือมอเตอร์โชว์ย่อมๆแล้วอ่ะตอนนี้
โอ้โห ผมว่า มี Autolife มาด้วย
มี Autolife มาด้วยฮะ
ทั้ง McLaren Ferrari Lambo
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเอาอะไรมาบ้างนะ
อ่าเพราะฉะนั้น
ข้างซ้ายของเรา
อ่ะนี่คือ Lamborghini นะฮะ
ครับเป็นตัวไหนครับพี่ต้น
อาร์ ดับเบิลยู ดี มีรถของบูธ Lamborghini มาจอดให้ชมให้ลองนั่งได้เลยนะ
ครับ มา อืมมาเชยชมกันได้เลย
คือใครมางานเนี่ยแล้วแบบไม่อยากได้ซื้อเลย
คันก็ซื้อเลยมีเซลล์รอรออยู่
คันก็ซื้อเลยมีเซลล์รอจบเลยรอจบทันทีเลยเครื่องรูดทันที
เออ เนี่ยแล้วขับรถลงกลับบ้านได้เลย
ใช่ ไม่รู้คันนี้เขาใครจองไว้หรือยังนะแต่ลองได้นะนั่งได้นั่งได้ถัดมาด้านนี้นะฮะ
<laughs> นะฮะ ไม่แน่ใจ ลองได้ คันนี้บอกเลยว่าสุด
คันนี้ก็เป็นเจ็ดหกห้านะครับ
ที่พิเศษ
เป็นบูธของ McLaren Bangkok นะครับ
ก็มีเซลล์ประกบเหมือนกันนะฮะคือถ้าชอบก็คันก็ซื้อได้เลยเหมือนกัน
โอ้เซลล์ เดินมาปุ๊บเซลล์หนีเลยอ่ะเออนี่เซลล์เข้าหน่อยนะฮะนี่นะฮะ
<laughs> นะฮะ เห็นไหมพร้อมรับใบจองทุกคน
พร้อมพร้อมรับใบจองนะฮะ
นะฮะคันนี้พิเศษมี roof scoop นี่
คันนี้เต็มคันนี้เต็มนะครับคันนี้นี่เป็นคันเปิดตัวในงานเลยนะฮะ
เต็มมากนะฮะ อ๋อ
อ่า
มีเจ้าของไปแล้วเรียบร้อย
มีเจ้าของไปแล้ว
นะฮะนี่ดู
สิทธิ์น่าจะเต็มแล้วต้องไปจองรุ่นอื่นแล้วแหละขายดีเกิน
เสียใจจังนี่
นะไม่งั้นนะ
ไม่งั้นนะไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปซื้อโอเคฮะนี่เดี๋ยวพาดูเฟอร์รารี่ฮะ
ไม่งั้นวันนี้ผมแสดงความยินดีกับพี่กิวแล้วนะฮะมา ไปดูกันต่อไปนะฮะ นอกจากว่ามีรถแล้วเรายังมีพริตตี้สวยๆด้วยนะครับ
รอบนี้คือมีพริตตี้นะฮะของเฟอร์รารี่นะครับ วันนี้มี สองคันก็คือโรม่ากับ
โอ้โห
เอส เอสเก้าสิบ
อันนี้เฟอร์รารี่เขาไม่ยอมน้อยหน้าเขามาสองคันแล้วพริตตี้มายืนข้างด้วย
ไม่ยอมน้อยหน้าฮะ อ่ายืนกันทั้งวันนะฮะงานนี้
เออเรามาดูใกล้ๆหน่อยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวคุยกับพริตตี้นิดนึงฮะ เราจะไม่คุยเรื่องรถ
เราไม่คุยแล้วนะครับรถเราจะคุยกับพริตตี้ฮะ
<laughs> เป็นไงคะรู้เรื่องรถคันนี้ไหม ยิ้มหวานอย่างเดียวพอ
ยิ้มอย่างเดียวเลยโอเค
โอเคฮะ
แค่นี้แหละสวยแล้วนะมา
<laughs> อันนี้เป็นโรม่านะฮะ ก็เป็นตัวใหม่ของเฟอร์รารี่นะฮะ
นะคันนี้ก็เป็นรถที่แบบสี่ที่นั่งแล้วกัน
สี่ที่นั่ง
สี่ สองบวกสอง
อันนี้แม่ออยขับแล้ว
ขับแล้ว
อ่าเห็นไหมรู้จริงรู้จริง
ก็ถูกใจถูกใจ
นี่มันแฟน
นะครับ
คาซ่า
อ่าครับผม
อ่าโอเคงั้นปล่อยให้น้องเรายิ้มต่อไปนะฮะโอเค
อ่า
เราไปคันต่อไปนะฮะ
คันต่อไปนะครับ
โอเคฮะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ
น้องคนหนึ่งรู้เรื่องรถไหมยิ้มอย่างเดียวเหมือนกันนะฮะ
ยิ้มอย่างเดียวเหมือนกันนะฮะ อันนี้รุ่นอะไรครับ
โอเคอันนี้รุ่นอะไรคะรู้ไหมรู้ไหมอ่าโอเค เอส เอฟ เก้าสิบ เอส เอฟ เก้าสิบ
รุ่นอะไรนะครับ
เอส เอฟ เก้าสิบ
อ่
โอเค
ค่ะ
เป็นงานเป็นงาน
าเป็นงานเป็นงาน
โอเคฮะก็คันนี้นะฮะก็เป็น เอส เอฟ เก้าสิบ นะครับ
ครับ
มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านก็
ซึ่งในประเทศไทยเอาดีกว่าเพิ่งออกไปคันเดียว
ครับ เพิ่งออกไปคันเดียว
คันนี้เป็นรถ
รถ test drive
test drive พวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับ
อ่า ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายนะฮะ
ก็ทางงานนี้เช่นเคยนะครับไปนั่งได้เลย
ครับ ไปนั่งได้เลยเหมือนกัน
ผมนั่งมาแล้วนะขออนุญาต
ครับ เอาเลยฮะ
เนี่ยไม่ล็อกด้วย
เออเขาเขาบอกแล้วเขาจอดมาให้เราลอง
เห็นไหม เต็มที่ พร้อมพร้อมรูดบัตรเลย
พร้อมเซ็นจองตลอดนะฮะ เป็นไงครับพี่
เออมันดีมากครับ
เหมาะท่านเหมาะกับท่านมากเลยฮะ ท่านต้น
ถ้าถ้าถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาเนี่ยผมผมกลับวันนี้เลยเนี่ยผมเอากลับเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ท่านต้นสุดยอดเลยฮะ
ฮะมันช่างเข้ากับเราอย่างนี้
เหมาะกับท่านต้นมากเลยฮะ
ไป
นะฮะเดี๋ยวเดินพาเดินดูนิดนึงนะฮะขอบคุณนะคะ
ไปดูกัน ไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป
เราเข้ามานะฮะข้างในตรงนั้นจะเป็น backdrop อีกอันหนึ่งนะเป็น backdrop นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน ไป
ไป ระหว่างทางเราก็จะเจอผู้คนเยอะมากฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะ
ใช่ครับ ไป
โอเค นี่ฮะกำลังคุยโม้กันอันนี้จากเฟอร์รารี่นะฮะก็อย่างที่บอกฮะก็ถ้าชอบเฟอร์รารี่วันนี้จองได้เลย
พี่อู๋ครับ อ่า
นะฮะโอเค
จองแล้วครับจองจนไม่มีรถแล้วครับ
ครับ
นี่ครับเจ้าของ เอส วี คันเหลือง มูเซมูเซ
มูเซ เอส วี สีเหลืองนะฮะ
ใช่ ส่วนนี้ส่วนนี้เจ้าของอู่ใหญ่นี่
อู่ซุปเปอร์คาร์ต้องคนนี้นะฮะดรออโต้นะฮะโอเค
โอ้ซุปเปอร์ ด็อกด็อก ด็อกเตอร์ออโต้นะครับอ่า
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อกันไปนะฮะ
สวัสดีครับพี่โดม
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ โอเคสวัสดีครับพี่โดมครับวันนี้ฮะแป๊บหนึ่งฮะพี่โดมฮะ
โอ้ สวัสดีครับพี่โดม
วันนี้พิธีกรของเราฮะ พี่โดมนะฮะอ่าโอเค
โอ้พี่โดมโอ้วันนี้
พิธีกรงานใช่ไหมฮะ
พิธีกรงานของเรานะฮะ
ใช่ครับ
โอเคนึกว่าพิธีกรรายการดูอยู่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับดู
โอเคไปครับ
ขอบคุณครับ
เราเดินต่อฮะ
ไปเดินต่อเดินต่อ
ตรงนี้จะเป็นงานไฮไลท์ของเรานะฮะ ก็คือสามารถ ถ่ายรูปตรงนี้ฮะ แล้วก็ปริ้นรูปแบบนี้ได้เลย
เฮ้ยโอ้โห
ว้า Grand Opening LMFP ฮะเราก็เอารูปกลับบ้านไปได้เลย
เอออันนี้ได้รูปได้รูปพริตตี้กลับบ้านด้วยนะ
ใช่เอาเก็บไปได้กับทุย <laughs> ทีมกล้องทีมงานเราพร้อมมากครับวันนี้นะครับมีสาวๆสมาคมแม่บ้านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
โอ้โหโอ้โหอันนี้สมาคมแม่บ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลายๆคนอาจจะคุ้นตานะครับคนนี้นะครับนะ
สวัสดีฮะ อ่าแม่ออยนะฮะแม่ออย
มาเก็บแชร์
<laughs>
ตอนนี้เขากำลังตั้งวง
ตั้งวงนะฮะเก็บแชร์กันอยู่นะฮะโอเคนะฮะ
ตั้งวงกันใหม่ นะฮะมาดูนะครับบรรยากาศเดี๋ยวเราจะแซงคิวทุกคนไปเลยอ่านี่นะฮะก็คือ
เจ๊อ้อยนะฮะเจ๊อ้อยนะฮะอันนี้ก็มาเก็บแชร์เหมือนกันนะฮะก็คันนี้ที่จอดอยู่เนี่ยเป็น
เจ๊อ้อย
Aventador นะครับห้าสิบปี
ห้าสิบปีของพี่ใหญ่นะครับ
นะครับ เจ็ดสองศูนย์ขีดสี่ ก็น้อยคันมากในประเทศไทยมีไม่เกินหกคัน นะครับ
ในโลกเนี่ยมีร้อยคันนะคันนี้ร้อยคันคันนี้ร้อยคัน
ร้อยคันเท่านั้นนะฮะ เป็นรุ่นเฉลิมฉลองครบห้าสิบปีครับพี่
ใช่ก็เอามาถ่าย backdrop ตรงนี้
ครับ และนี่ครับผู้สนับสนุนงานหลักของเรานะฮะ
เฮ้ย อันนี้เราเชิญชวนนะครับไปงาน Track Day ในปลายเดือนนี้นะครับ
เชิญชวน ฮะ โอเค
หนึ่งเมษายนนะครับ
นี่คือแค่ด้านนอก
ใช่
เดี๋ยวไปดูด้านใน
ครับ
กันอีกทีหนึ่ง
มันมีใช่ครับไป
อ่าโอเคตัดฉับนะฮะเจอกัน
กลุ่มเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มกิจกรรมให้สมาชิกเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมในการขับรถ supercar
มีน้องโดมมาช่วยด้วยนะครับชมรมก็เป็นสมาชิกตั้งแต่รุ่นแรกๆนะฮะ พร้อมแล้วพวกเรา เอาเขาดาวนะหนึ่งสองสาม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมของกลุ่ม LMFP สองศูนย์ศูนย์ วันนี้นะครับทางกลุ่มนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์มาว่าถ้าว่าเพื่อนๆที่มีรถ supercar นะครับอยากจะเข้ามาขับอยากเข้ามาร่วมกิจกรรมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสามารถทักเข้ามาที่ทาง Carzaa Channel ของผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อคณะกรรมการกลุ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Carzaa นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ